สบายดีไอ้สบายดีสบายดีสบายดีแกเครียงไงสุดกเอาฟึ่งนี่นะเดินได้เดินทางฮทางยากบ่ยากแต่มวลสนใจเลยชีวิตครั้งแรกเลยวิตเออขี่ยนแล้วเมื่อยไรขี่ยนแล้วขี่รถกอนบบบนี้มามาแต่เมริกาบ่แม่แหละเออเลยลูกกระเชม ก็สบายดีพี่น้องย่างเช้าๆเนาะมืัอนี้กะตื่นเช้าืัอนี้ก็ยิ้มสีป้าคือพี่น้องลมแห้งมืัอนี้คืนนี้เมื่อคืนนี้ลมแห้งเแล้วหิวลมืัอนี้ก็จะไปหาเลาะหาจิ้มอาหารกินนายรับเช้าพี่น้องอ๋อเตะมันลมว่ามันสีไดพยายามพี่น้องไปว่างหนึ่งกันพี่น้อง อันนี้คือไม้ไม้มันเป็นกระปูดพี่เนาะเง้ามันเป็นกระปูดเป็นนามเนาะงามนะพี่ chấm nhìn có chấm nhìn có cá nó <cười> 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 เหตุผลเหตุผลเหตุผลตตอนนี้ก็สอยและเพียงหน่อยขอสิได้ก <ramen> ับกับบอร์ดนะเพี่อนะสิได้กับไปหาเฮ็ดยูเฮ็ดกินนะเพี่อนนะได้ ແລະນົກໂຕໜຶ່ງກັບກະຈອນໂຕໜຶ່ງເນາະບໍ່ມານບັນດາພີ່ນ້ອງ มาหอนบอลทีมงานกันยังมาทันมาเนาะเมื่อคืนนี้ย้ายบอนนอนพี่เนะาะเวลาลมแห้งเนาะย้ายไปย้ายมายันไม,ยนไม้ยันไม้หักทับก็เอาชานอนอยู่พุ่นเนาะอันนี้คือแข็มของพวกเราเนาะ พี่น้องซุกเรียบร้อยกำลังกินชอบเมกันเนาะยิงนกบนได้โยนไดแ่กล้เสียบปะตัวนี้สุดยอดมาพี่น้องมาเรมีพักสม็กเนาะแนบอลโบมานเหมือนเดียยอมรับโบมานอะไรเหมือนเดีน่าจะน้อยมานจะน้อยมาน จากวสิมานตตัวมาเห็นรถรับรถนเนารับนได้แล้วูกปูก่อนงูแล้วมันล้างาตกไตามนั่ตากือลงอไม่เกือันไ้เียเนาะ หาทิพโคโลกุปเลหฮะด้อยหน่อยนานกันหาคนกูนะ่ะเป็นปัญญาเหมือนวาพัดตัวว่วาที่ซ้อนกันมานั่งเราก็เข่าจะนีตัวนเดหน่อยฮะไ้เตือกเได้ดีกว่าเงาแดดเนี้ยลวงปีนั้นตายขาดนตรงใหม่มันห่อนเนี้ยมด โคกันนำบาิป <Ă> mm ูใหม่บุริมีนาบม่มีบวกเดี่ยวดีตรงตรงไหนเรื่องเนี้ยเมืนแล้วเจอมูตายบ้านมิจอาเนาะนอยืนนำค้ำมันตายสองตัตนึ่งทำบ่าไงถึงแหวตายโม้จะสีดายห้าโซ่ ลึกเลยน,น่นมันกระดูกัไปเหน้ายขา,ายดตไนตีนหลโอ,อนน้มันจะล้มตายมตแ,ม,แม่่หมูแมูเไปตายเต็มนันา,ยายคือตอง้ตงมทำไมมัน,นเจ็บนะครับ ลงกระตายวยมาหากระต่ายตามเลยไ้อยู่ดีกปเปเปายติดเรืยอยอ่องเลยติดมาจกขา้นีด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 ดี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 ีดีีดดีดีีีีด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 ด ăn <laughs> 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 ừ, <không> nó. <dẹp> <laughs> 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 Nhưng thần mọi người cái cầu soi xoài ngoại soi xoài make a cả gun for banda lung mahot, Cả Lăng Okay, somebody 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 เอ๊ะยากบ่ยากแต่มวนชื่นใจเลยสีดท์ครั้งแรกเลยสวีดท์เออขี่ยนเลี่ยวมื่อยไรขี่ยนแล้วขี่รถก่อนบบบนี้มามาจากอเมริกาบ่แม่แหละเออเลยไปอเมริกาไปญี่ปุ่นไปเกาหลีไปอ่าจีนไปไต้หวันไปฮ่องกงโอ้ร่ายบอลอะไรร่ายบอลเนาะเออจังมาหอดนี่ใส่เวลาสาวเอ็ดมือสาวเอ็ดมือเต็มๆต็มจะได้มา อ่ะฟ uh, ืได okay? ้สใส่ฟืนได้สิไปเอาเนอาบอล้วแ่คก็ขันตอนนี้กำลังเดินทางไปเอาเอาหางพิ่งพี่นาองี่่ได้หอดได้บอนอนนอนเหไดาหางพิงกงเว้นพี่นาะไปทีมงานไปเอาหางพ่ง แต่พิ่งห้างเพิ่งชดๆพี่น้องเอาก,กังเว้นเลยเนาะเพราะว่าเปลี่ยนอะไรเพิ่งนำกระเดือี่น้องพี่น้องมาตาออเมริกากะไปเอานำ้ำกระเพี่น้องเพิ่งไปอยากเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ลักเดิทนทางมาอดทางพึงนะเพื่อนแต่ว่าเข่าอยู่ในวเขาอยู่ในเสทางพึงเลยย่าไปเสียงไอะไรเพื่อโตขึ้นเนาะหน่วยการห้านนี่นะหน่วยการนคนนี้นะเป็นแค่มัดข้อแพ้แดงนี่ตออดเอ้ยเอาก็ไ้เอาก็ได้เขมือัตรถ่ายนัก็ โอ้นำาวายวันนี้วายโอ้วานู่นโอ้ายครับขึ้อย่าง้นี่บว่คือวันนี้ก็มาฮอดเลยนางเพ้งอยู่ทึงๆอนี้แหละขึ้นหน่อยแช่ไหัตอนบนสิขึ้จะเอาฮอาต้องได้ถอยออกมาก่อนน้ำงว่าเ่าใช้น้ำฟื้นมเมนต์เนี่ยใช้น้ำาึ้งเลยมั้ดมัย ไกลๆด้ทุกคนเด้เนาะมันเยี่ยมมากเลยมันก็บบเวที่ป่าไหม้ป่านีมันก็บบเวที่ฝึกห้อยูนในป่าหเห็นวะโมันเห็นอ้มกัับิดัวาไแล้วมันอ้อมกับมากนจยลายไก่เกี่ยวอง่อยไกันอยากเกี่ยว น้ำน้ำลายเลยป่าเกี่ยมพร้อมแล้วเอาหอยใส่อะคุหอยเอะฟาคุหอยใส่กระเงี้ยขึ้นไปให้เล่าเลยเออแล้วก็คุหอยกระเงี้ยขึ้นไป อูดแล้วะบูดแล้วบอันทีตัด้วยเหอกิดเลยบูดบอนนไมตกีตก่าลยิงซัดู้ัดปืนบ่มลูกเนาะยิงบอว่าว่าว่าซัดตูคงเลยอีเหมือนกันแหละ เราลุ้นพี่น้องเราลุ้นกำลังขึ้นพุ่นเนาะมันเพีนดอกอยู่เนาะเพี้นดอกเนาะ ตื่นะ้ะมันร้ายโหดอลยขึ้นมาเห็นแบบไก่ๆนะต้อ่องกปสับแนนเด็กน่อยเพิ่มสับนเมียอยจะขึ้นมากเลยก็พอแห้งแล้ว่นเดยอย่ได้เลยฮะอยกาฝนเลยอย่บอกค

นัและกลุบมาเลยองคือันะับอ้ลุบล้โอ้คุณนะคุณนะมันตกลงจะบึงแม่น่ะแม่มันตกลงนะคุณน่ะแม่มันตกลงละกว่ดลงนะดีดิแม่มันนี้เราเห็นบ่เห็นแต้วาสุงหักันนะ หมดเลยหมดเลยป่ดเมันหมดแล้วมันเยอะนั่นนะเขออกเลยหมวกไปสองญาติเราเนี่ยตัวเดียวมันกับวันนี้กะเดินทางมาฮอดที่พักนั่งนะจะไปหาเลาะดงต่อตอนไรตอนแรกเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเพียงเท่านะฝากกดไลค์กดติดตามให้เราเพี่านอ้เพื่อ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 เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายเพียงเท่าน